สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบดอกพิกุลค่ะ แล้วก็จะตกแต่งให้มีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะด้วยลูกปัดสีทองในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญกรรไกร ลูกปัดสีทองและกาวร้อนค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆยี่ห้อไหนตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยนะคะเรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 28 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้นจากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ 10 เซนติเมตร จากนั้นตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับตรงนี้นะคะเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเราแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1เมื่อเส้นที่ 1 เราตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วต่อไปนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น จากนั้นค่ะเส้นที่ 2 ค่ะนำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐานค่ะ จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นเส้นที่ 1 ในการทำนะคะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่างพับขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นเส้นที่ 1 ในการสอดค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มการทำกลีบในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนมุมตรงตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นพลิกคว่ำลง และพลิกปลายเส้นริบบิ้นหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน โดยการสอดจากด้านในออกมาด้านนอกค่ะ นะคะ ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ เราใช้มือซ้ายนะคะ ประคองเส้นริบบิ้นที่อยู่ตรงมุมโค้งตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและจัดระยะกลีบให้เป็นลักษณะมุมแหลมนะคะ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นด้านบนฝั่งขวามุมตรงตรงนี้เหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวา และจับเส้นริบบิ้นพลิกคว่ำลง แล้วพลิกเส้นริบบิ้นหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวาค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนโดยการสอดจากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเดิม จากนั้นใช้มือซ้ายนะคะ ประคองเส้นริบบิ้นตรงมุมโค้ง และปลายเส้นดึงให้กระชับ จัดระยะกลีบให้เป็นลักษณะมุมแหลมค่ะ แบบนี้ค่ะ และเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เหมือน2เส้นที่ผ่านมา ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จนกว่าจะครบทั้ง4เส้น4มุมนะคะ เมื่อเสร็จมุมที่3หรือว่าเส้นที่3แล้วหมุนเหรียญไปทางซ้ายค่ะ ทำเส้นที่4เหมือนเดิมค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มการทำกลีบในลักษณะเดียวกันเป็นกลีบชั้นที่2นะคะ ในลักษณะนี้ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งมาทางด้านขวาตามแนวเส้นริบบิ้นโดยไม่ต้องบิด แล้วสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นจะโผล่ด้านล่างฝั่งขวาในลักษณะนี้ เราดึงให้กระชับพร้อมกับจัดระยะกลีบให้เป็นลักษณะมุมแหลมค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่2หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่2นะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกัน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางซ้าย จากนั้นจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งมาทางด้านขวาตามแนวเส้นริบบิ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน โดยการสอดจากด้านในออกมาด้านนอกเช่นเดิม จากนั้นนะคะ ปลายเส้นจะโผล่ด้านล่างฝั่งขวาเหมือนเดิมค่ะ เราก็ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากัน ค่อยๆดึงเก็บมุมค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงแรงนะคะ จะทำให้แนวเส้นริบบิ้นยับได้ต้องค่อยๆทำค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันหมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ จนกว่าจะครบทั้ง4เส้น และสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นด้านบนฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือน3เส้นที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ ปลายเส้นค่อนข้างที่จะโผล่ยากนะคะ เขาจะโผล่เข้าไปในกลีบ เราก็ใช้กรรไกรช่วยดึงหรือว่างัดออกมาก็ได้นะคะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับจัดระยะกลีบให้ได้เป็นมุมแหลม แล้วก็ให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เมื่อเราทำครบทั้ง4เส้น4มุมแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บปลายเส้นริบบิ้นที่เป็นเส้นยาวทุกเส้น เริ่มต้นการสอดเก็บจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่าง ขวา สอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ปลายเส้นที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดค่ะ เมื่อเราตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในลักษณะนี้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะติดลูกปัดสีทองเข้าไปตรงกลางค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ไม่ติดก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามสะดวกนะคะ เมื่อได้ลูกปัดสีทองมาแล้วนะคะ เราก็ ยิงกาวร้อนเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็ติดเข้าไปตรงกลางฐานเหรียญค่ะ ตรงใจกลางดอกเลยนะคะ จัดให้ได้ระยะที่สวยงามค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ